เมื่อพูดถึงความยากจน จะมุ่งไปถึงคนที่ขาดการยังชีพขั้นพื้นฐานในสังคม ซึ่งก็คือ ความเป็นอยู่ การศึกษา การรักษาโรค และการดำรงชีวิต ซึ่งในประเทศไทยมีประชากรที่ประสบปัญหาความยากจนในทุกพื้นที่ และเป็นปัญหาสั่งสมมาอย่างยาวนาน รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความยากจน โดยมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ ไว้ในแผนยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศที่จะต้องวางแผนแก้ไขอย่างเป็นระบบ โดยได้นำ Big Data มาช่วยผ่านระบบ TPMAP เพื่อให้ตรงเป้าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรี จากแนวคิดของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายจิรเกียรติ ภูมิสวัสดิ์ ที่ต้องการจะให้ความช่วยเหลือจากภาครัฐได้เข้าไปถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง พร้อมทั้งยังเป็นการสนองนโยบายรัฐบาล ตามโครงการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการผ่านโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ในการรับฟังปัญหาของผู้นำชุมชน พร้อมทั้งแบ่งคณะออกไปเยี่ยมเยียนกลุ่มเป้าหมายที่ตกเกณฑ์ใน 5 มิติ ตามบริบทของประเทศไทยคือ ด้านสุขภาพ ความเป็นอยู่ การศึกษา รายได้ และการเข้าถึงบริการรัฐ จนเกิดเป็นกิจกรรมแก้จนโมบาย เป้าหมายให้ประชาชนสามารถอยู่รอดพอเพียงและยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนั้น ได้นำมาขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำในระดับพื้นที่ ให้การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยใช้ข้อมูลในระบบ TPMAP เป็นเป้าหมายที่สำคัญ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรี มีครัวเรือนเป้าหมายจากฐานข้อมูล TPMAP ปี 2565 ทั้ง 5 มิติ จำนวนทั้งสิ้น 5,836 ครัวเรือน สุขภาพ 1,214 ครัวเรือน ด้านความเป็นอยู่ 1,625 ครัวเรือน ด้านการศึกษา 1,114 ครัวเรือน ด้านรายได้ 3,003 ครัวเรือน และการเข้าถึงบริการภาครัฐ จำนวน 21 ครัวเรือน โดยมีการติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดเป็นประจำ เพื่อมิให้เกิดปัญหาซ้ำซาก โดยมีกลไกขับเคลื่อนที่สำคัญได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติการขจัดความยากจนระดับอำเภอ ทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนในระดับพื้นที่ และทีมพี่เลี้ยงที่แก้ไขปัญหาความยากจนอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนความช่วยเหลือทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งการขจัดปัญหาความยากจนปี 2565 ระยะที่ 1 จังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือครบแล้ว 100% ประกาศความสำเร็จของโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ วันที่ 30 สิงหาคม 2565